นี่นะคะ พอพี่เดือนได้ต้นไมยราบมาแบบนี้นะคะ ทีนี้พี่เดือนก็จะใช้อันนี้เลยค่ะ กระดาษทิชชู่นะคะ ก็จะใช้กระดาษทิชชู่ในห่อรากของต้นไมยราบแบบนี้นะคะ พี่เดือนก็จะใช้วิธีนี้นะ เวลาได้ต้นไม้ไม่จำเป็นต้องเป็นต้นไมยราบนะ ต้นอะไรก็ได้ ที่ได้ต้นไม้มาแล้วจะเอาไปปลูกที่บ้านแล้วมันยังไกลกว่าจะถึงอะไรเงี้ยพี่เดือนก็จะห่อแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะห่อ พี่เดือนก็จะห่อไว้แบบนี้เลยนะโอ้โหลมแรง นี่พี่เดือนก็จะห่อแบบนี้นะห่อให้ทั่วใบเลยนะคะ ห่อไป เสร็จแล้วพี่เดือนก็จะใส่ถุงค่ะ แล้วก็ใช้น้ำนะคะ เพื่อที่จะการหล่อไม่ให้รากของต้นไมยราบเนี่ยมีน้ำดื่มเนาะ นี่พี่เดือนใส่แล้วก็เทน้ำใส่ลงไป แต่บางคนบอกว่าใส่น้ำแล้วก็ยังเหี่ยวอ่ะพี่เดือนกว่าจะถึงบ้านนะคะ ท่านผู้ชมก็ใช้นี่เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ สักหนึ่งฝา น้อยเดียวนะคะพี่เดือนใช้น้อยเดียวเอง นะคะ แล้วก็เทใส่ลงไป แค่นี้เองค่ะนะคะแค่นี้เองแล้วก็ ต้นไม้ต้นนี้นะคะก็จะห้อยไปกับพี่เดือน แขวนไว้นะคะเป็นวันๆเลยก็ไม่เหี่ยวนะคะพอถึงเวลาตอนเย็นหรือว่าพรุ่งนี้เรามีเวลาเอาไปปลูกเราก็ไปปลูกแล้วต้นไม้ของเราก็จะไม่เหี่ยวด้วย ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ลองเอาไปทำดูนะคะสวัสดีค่ะ